10ใบโอ้โหเรามีอีก2การันตีนะมีอีก2การันตีนะครับ เมื่อกี้เปิดไป67อีก6โอ้โหแม่งมาเลยว่ะ
いる時は冷静さが肝心ね。
เอาไม่เป็นไรเริ่มใหม่ต้องเริ่มใหม่ต้องเริ่มใหม่ ถ้างั้นต้องประมาณ15ไอ้10ประมาณ11 11 2 15เยอะไป3มันมีโอกาสออก โอ้
死など
ชิบหายละ
恐るるに足りんわ。
ชิบหายละคนดูอย่างนี้1ต้องให้ได้11อ่ะยังไงก็ต้องให้ได้11 2 3 4 5 6
あなたが私を守ってくれるの？
เฮ้ย ออกไม่หยุดเลยวะ8 9 10 11โอเค สูตรติดมาแล้ว10กว่าใบนี้ยังไงก็ออก2ต้องมี2อ่ะ1 2มา1แล้วเดี๋ยวเราเปิดต่อเลยเพราะว่ามันมีโอกาสออกอีกครับ
高速で片付けちゃうわよ。
ซ้ำอีกแล้วเอ้ยไม่ซ้ำอีกแล้วเว้ยธนูแสงเว้ยมันได้ธนูแสงเว้ย ยังไงก็ต้องมีอีกหนึ่งเว้ยยังไงก็ต้องมีอีกหนึ่ง เฮ้ยนี่บ้าเมื่อกี้ผมคลิกไม่ติดคลิกแต่มันคลิกทีเดียวอะ ไม่ใช่โอเค ตัวเดียวเหรอ นะเห็นปะแล้วเดี๋ยวเราออกไปทำสูตรอีกประมาณ6 ถึง 7 ที แล้วกลับมาใหม่
俺の逆鱗に触れた償いをしてもらおう。
เปล่าซ้ำ ดีเคแสงซ้ำ2ตัวติด เชี่ย ทำสูตรก่อน6ที1 2 3 4โอ
驚きだな。どうやって俺を呼んだ？
้ อย่างนี้ไม่ได้ละ อันนี้อีกสัก4 3อีกทีหนึ่งโอเค มีภาพมาอีกตัว มีภาพมาอีกตัว วันนี้ผมเปิด DK แสงได้3ตัวว่ะคนดู ของแท้นะ ใบนี้แหละ ใบนี้แหละ โอ้โห โอเค หมดแล้วครับ ก็ได้2ตัวก็ถือว่าโอเคนะกับเรทก็คือ10 ต่อ 1อ่ะมา ก็หูได้หลายตัวมาก ได้กี่ตัวแล้ววะคนดู7ตัวได้7ตัว นี่9นี่อีก2ก็เป็น9นะครับแล้วเดี๋ยวมีรีอีกโอเค ไปครับ2ตัวท้าย อย่าหยุด
絶対にあなたを裏切らない。
พายมืดว่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เป็นตัวที่ซ้ำ ไป
あら、欲しいものがあるの？私に教えて。
โอ้ my god ซ้ำ รีกันมันๆครับ4ตัวคนดูรีกันมันๆ โอเค ผมรีจาก DK แสงดีกว่าโอเค let's go
敵なんてさっさと片付けてあげるわ。
ผิดสี ผิดสีไปหน่อย เมจิกไนท์แสงครับรับมาก่อนรับมาก่อนโอเครับเมจิกไนท์แสงมาไปที่พายมืดครับ
全部壊してやるよ。
มันวันแสงว่ะ น้อง ไป
絶対にあなたを裏切らない。
ตัวสุดท้าย ขอให้ได้โพแสงเวกัส เปิดมาทั้งหมดได้หลายตัวมาก ที่ใช้งานได้จริงๆก็จะมีจินมืดแพนด้าแสง แค่นั้น ใบนี้แหละ อย่าหยุด
いつでも一緒ですよ。
ไม่ซ้ำยังไงก็ตัวใหม่วะฮะ โหเชื่อวันนี้ได้กี่ตัววะเนี่ยแต่เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ผมพลาดด้วยนะแต่จริงๆก็คือไม่ได้รู้สึกตัวเองพลาดคือพลาดก็คือจริงๆเมื่อกี้ผมมาได้ลูกเต๋าแล้วผมได้เมจิกไนท์แสงใช่ปะ จริงๆมันรีได้อีกทีนึงแต่ผมว่ารู้สึกว่าคือรีไปมันก็มีสิทธิ์ซ้ำหรือว่าอาจจะเป็นตัวอื่นที่ไม่อะไรแต่ว่าเมจิกไนท์แสงอ่ะ มันก็มีโอกาสหยิบออกมาเล่นก็คือแบบไม่ใช่ตัวไร้ประโยชน์รับมาก็คือแบบพลาดในรู้สึกว่าในความรู้สึกว่าไม่ได้พลาดอ่ะก็ได้ไหมก็เมจิกไนท์แสงพัดแสงแพนด้าแสงเคียวแสงธนูแสงมังกรแสง6ตัวส่วนธาตุมืดก็ได้พายมืดมาซ้ำแล้วก็ได้จินมืดอีกตัวหนึ่งก็ถือว่าเอาดีเลยนะเว้ยจากที่เปิดมาถือว่าดีมากนะ แต่แค่แบบไม่ได้ power มันไม่ได้เยอะแล้วก็มีมองมืดอีกตัวหนึ่งมองมืดด้วยมองมืดด้วยเยอะมากเปิดได้ทั้งหมด9ตัว <coughs> ว่ากูต้องไปละโอ้ดูไม่ไหวละตายตายตายขอร้องขอร้อง <coughs> น้ำตาไหลแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <coughs> โอ้ยตายกูตายงั้นผมพักเลยขอบคุณทุกคนด้วย ที่ <laughs> เข้ามารับชมกันขอบคุณทุก follow ทุก subscribe ทุกเดททุกเชียร์บิดอย่าลืมดาวน์โหลด Summoners War Chronicles กันด้วยแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับหนักจัดเจอกันฮะ <coughs>